และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ภาพของกิจกรรมแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมที่จัดขึ้นโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม ต้องบอกนะครับว่ากิจกรรมนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจึงมีการจัดเป็นครั้งที่ 3 แล้วณศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ โดยรวมกิจกรรมที่น่าสนใจไว้ถึง 10 กิจกรรมด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยกิจกรรมมวยไทย กิจกรรมการเต้นลีลาศ กิจกรรมการแสดง กิจกรรมการวาดสีน้ำ กิจกรรมศิลปะจากกระดาษ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมการเชิดหุ่นกระบอกและการประดิษฐ์หุ่นกระบอกจิ๋ว กิจกรรมการทำศิลปะบนผืนผ้า กิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยสีอะคริลิก กิจกรรมทำขนมและการทำอาหารไทย ซึ่งต้องบอกนะครับว่าครบถ้วนในทุกองค์ความรู้เลยนะครับและแต่ละกิจกรรมนะครับจะน่าสนใจเพียงไหนไปชมกันเลยดีกว่าครับ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมมวยไทย กิจกรรมมวยไทยถือเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับทั้งศิลปะการป้องกันตัวและได้ออกกำลังกายสร้างเสริมสุขภาพที่ดีด้วยครับทำการสอนโดยคุณถาวรโทนพันธ์พร้อมทีมงานโดยหลักสูตรของกิจกรรมนี้ประกอบไปด้วยการออกอาวุธในรูปแบบต่างๆเช่นหมัดเท้าเข่าศอกกลการหลบหลีกอาวุธรวมไปถึงศิลปะการป้องกันตัวเพิ่มเติมอีกด้วยครับ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมการเต้นลีลาศกิจกรรมการเต้นลีลาศถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผู้เข้าโครงการจะได้ทั้งการออกกำลังกายความสนุกไปกับเสียงเพลงรวมไปถึงการเต้นรำเพื่อการเข้าสังคมด้วยครับทำการสอนโดยคุณภูระเทพผู้ละหงนักลีลาศผู้ได้รับรางวัลอย่างมากมายพร้อมทีมงานโดยหลักสูตรของกิจกรรมนี้ประกอบไปด้วยการเต้นแบบอเมริกันรุมบ้าการเต้นแบบกัวลาซ่าการเต้นแบบวอลการเต้นแบบแทงโก้พร้อมกับรายละเอียดในการเต้นอีกมากมาย และผู้สอนยังร่วมเต้นกับผู้เข้าโครงการด้วยครับ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งได้ความรู้และลงมือกับมืออาชีพเลยทีเดียว กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมการแสดง หลายคนน่าจะสนใจในอาชีพการแสดง แต่ไม่รู้ว่าการจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้จะต้องทำอย่างไร กิจกรรมนี้มีคำตอบแน่นอนครับ โดยกิจกรรมการแสดงนั้นทำการสอนโดยคุณสุทธิดาจันทราบุตร นักแสดงละครเวที และผู้ฝึกสอนนักแสดงด้วยครับ ซึ่งผู้เข้าโครงการจะได้เรียนรู้ในพื้นฐานการแสดง ก้าวข้ามความกลัว เพิ่มความกล้าแสดงออก วิเคราะห์บทบาทเพื่อให้การแสดงสมจริงขึ้นครับ กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมการวาดสีน้ำ กิจกรรมการวาดสีน้ำทำการสอนโดยอาจารย์บรรลุวิริยาภรณ์ประภาสหัวหน้าสาขาจิตรกรรมและอาจารย์ประจำสาขาจิตรกรรมวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์โดยกิจกรรมนี้ผู้เข้าโครงการจะได้เรียนรู้เบื้องต้น ตั้งแต่ลักษณะของสีน้ำ การผสมสี การเลือกใช้สี เทคนิคการระบายสีที่ถูกต้อง จนถึงการวาดจริงๆเลยล่ะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าได้ทั้งผลงานและฝึกสมาธิด้วยครับ กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมศิลปะจากกระดาษ กิจกรรมศิลปะจากกระดาษ คือการที่เรานำเอากระดาษมาสร้างสรรค์ศิลปะในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่งทำการสอนโดยอาจารย์นิโรธ จรุงจิตวิทวัฒน์อาจารย์จากภาควิชาจิตรกรรมไทย วิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และทีมงาน โดยผู้เข้าโครงการก็จะได้นำกระดาษมาสร้างงาน อาทิเช่น สร้างธงลายตะขาบไว้สำหรับนำไปประดับ รวมไปถึงฉลุกระดาษด้วยครับ ซึ่งผู้เข้าโครงการนะครับสามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพกันต่อได้เลยทีเดียวละครับ กิจกรรมที่ 6 กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ถือเป็นการสร้างงานศิลปะอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นการสร้างสรรค์ผลงานด้านทัศนศิลป์ในหลากหลายรูปแบบ ทำการสอนโดยอาจารย์พันลบวังบอนจากวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และทีมงาน ซึ่งผู้เข้าโครงการจะได้รับความรู้ในการสร้างศิลปะชิ้นงานอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำลายวูดคัต การทำโมโนปรินท์ การทำเสื้อสกรีนด้วยลายที่ออกแบบเอง และการทำเคสมือถือเป็นต้นครับ กิจกรรมที่ 7 กิจกรรมการเชิดหุ่นกระบอก และการประดิษฐ์หุ่นกระบอกจิ๋ว กิจกรรมการเชิดหุ่นกระบอก และการประดิษฐ์หุ่นกระบอกจิ๋ว ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่หาเรียนได้ยากมากครับ ทางโครงการจึงจัดตั้งกิจกรรมนี้ขึ้น ทำการสอนโดยอาจารย์นิเวศ แววสมณะ จากบ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทย ซึ่งผู้เข้าโครงการนะครับจะได้เรียนรู้การเชิดหุ่นกระบอกว่าทำอย่างไรบ้าง และได้ทำหุ่นกระบอกขนาดจิ๋วอีกด้วย ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเป็นการสืบสานการเชิดหุ่นกระบอกไทย แก่คนรุ่นใหม่ ได้รู้จัก ได้สัมผัส และได้เรียนรู้ถึงเรื่องราวหุ่นกระบอกไทยอย่างใกล้ชิด กิจกรรมที่ 8 กิจกรรมการทำศิลปะบนผืนผ้า กิจกรรมการทำศิลปะบนผืนผ้าทำการสอนโดยอาจารย์พันลบวังบอนจากวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และทีมงาน ซึ่งผู้เข้าโครงการนะครับจะได้รับความรู้ในการสร้างงานศิลปะบนผืนผ้าอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำเสื้อผ้ามัดย้อม การทำผ้าบาติกบนผืนผ้า การทำผ้าบาติกบนเสื้อยืด และการทำผ้าบาติกด้วยการแคลกเทียนบนเสื้อผ้าด้วยซึ่งต้องบอกนะครับว่าได้ทั้งความรู้และสามารถเอาไปสร้างงานสร้างอาชีพได้เลยครับ กิจกรรมที่ 9 กิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยสีอะคริลิก กิจกรรมสร้างสรรค์ด้วยสีอะคริลิกทำการสอนโดยอาจารย์พันลบวังบอนจากวิทยาลัยเพาะช่าง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และทีมงาน ซึ่งผู้เข้าโครงการนะครับจะได้รับความรู้พื้นฐานในการใช้สีอะคริลิก และการนำมาสร้างงานในรูปแบบต่างๆได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการทำลายบนรองเท้าจากสีอะคริลิก การทำลายบนกระเป๋ายีน การทำลายบนเสื้อยืดเป็นต้น ซึ่งใครที่มองหาการสร้างอาชีพเสริมในงานประเภทนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์มากเลยแหละครับ กิจกรรมที่ 10 นะครับ กิจกรรมการทำขนมและทำอาหารไทย อีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ก็คือกิจกรรมการทำอาหาร ซึ่งทำการสอนโดยอาจารย์ลมิดาพรหมสุเนตร อดีตเชฟประจำสถานทูตไทยในกรุงลิสบอน ประเทศโปรตุเกส และปัจจุบันอาจารย์ประจำวิทยาลัยสยามบริหารธุรกิจ SBAC นนทบุรี โดยผู้เข้าโครงการจะได้เรียนรู้การทำอาหาร ประกอบด้วย กระทงทอง ขนมจีบซาลาเปา ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบ ผัดไทย ขนมผักกาด ขนมตะโก้ หรือของหวานยอดนิยมอย่างเครปเค้ก รวมไปถึงการแกะสลักด้วยครับ
สำหรับตัวเองนะคะสามารถที่จะเอาไปต่อยอดทำธุรกิจได้ อย่างเช่น การทำเสื้อจากการมัดย้อมเนี่ยนะคะ โครงการนี้นะคะคิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลย น่าจะมีต่อมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับทั้งเยาวชน ซึ่งเยาวชนเนี่ยสามารถนำไปทำโครงการของโรงเรียนได้
ซึ่งตอนแรกกะว่าจะเรียนเอาเป็นความรู้ไว้ แต่ตอนนี้คิดว่าจะเรียนเพื่อไปประกอบอาชีพเสริมนะครับ เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับ เพราะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ และอีกอย่างคือสามารถที่จะเอาไปประกอบธุรกิจได้ สามารถมีรายได้เสริมครับ แล้วเป็นความรู้ที่ เรียนได้ง่ายครับ ทุกอย่างสะดวกสบายหมด อยากให้มีโครงการอย่างนี้อีก เรื่อยๆ ตลอดไปครับ
ก็เป็นโครงการที่ดีอันดับแรกเลยที่ เข้ามาเรียนเนี่ยรู้สึกประทับใจก็คือมิตรภาพระหว่างวิทยากรกับ ผู้ร่วมเข้าอบรมแล้วก็เป็นบรรยากาศของครอบครัวนะคะทุกคนได้มีกิจกรรมร่วมกันนั่นคือเป็นอันดับแรกที่ประทับใจแล้วพี่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางโครงการนะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นโครงการที่ดีเพราะว่าดีกับทุกเพศทุกวัยนับตั้งแต่สถาบันครอบครัวตั้งแต่ การนำไปต่อยอดทำธุรกิจนะคะก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ
และนี่คือภาพทั้งหมดของกิจกรรมที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมเล็งเห็นในการสร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับทุกๆคน ได้มาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมของไทย และยังเป็นการอนุรักษ์สืบสานความเป็นไทย ให้คงอยู่คู่กับสังคมไทย นอกจากนั้นสิ่งที่ได้รับอย่างแน่นอน นั่นคือผู้เรียนยังได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ยังสามารถต่อยอดการสร้างงาน สร้างอาชีพ จากกิจกรรมที่ได้เรียนรู้ได้อีกด้วยภายใต้โครงการดีๆแบบนี้ กิจกรรมแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรม